อันสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือเป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้สุขหรือทุกข์ เลือกเอาเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์นะคะ พี่น้องคะ มีดอกไม้สวยงามมาฝากอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นสองชั้นนะคะ ดอกไหนดี เนี่ยค่ะ จะทำหลากสีเลยนะคะ นี่มีทุกสีเลยค่ะ อยากได้สีไหนเราก็จัดไปนะคะ ทำง่ายอีกแล้วค่ะ ไม่ยากนะคะพี่น้อง ก็เลยนำมาฝากอีกเหมือนเดิม เรามีสิ่งดีๆ เราก็ต้องบอกต่อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เราจะมาทำเม็ดดุมตรงกลางเนี่ยค่ะ เม็ดดุมเม็ดนี้นะคะ ทำตรงกลางก่อน แล้วก็มาต่อด้วยกลีบเล็ก แล้วก็กลีบใหญ่ กลีบจะมีสองชั้นนะคะ ให้เราเตรียมไหมนะ เบอร์ 16 2เส้นควบ หรือถ้าพี่น้องชอบเบอร์ 20 ก็ใช้เบอร์ 20 ได้เลยนะคะ เบอร์ 18 ได้หมดค่ะ หรือจะเอาเบอร์ 16 เส้นเดียวก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าขนาดของดอกไม้เนี่ยมันก็จะ ลดหลั่นตามกันไปตามเส้นไหมนะคะ เล็กใหญ่ขนาดก็จะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้เส้นไหมด้วยนะ เลือกเอาที่ตามใจชอบดีกว่านะคะ พี่น้องจะสะดวกที่สุดนะ ก็ดินสอจะพันนะคะ ดินสอหรือปากกาก็ได้ค่ะ พันไปสัก 20 รอบนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทำไมถึงต้องพันตรงปลายดินสอที่แหลมๆนี่นะคะ เวลาจับเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะจับง่ายกว่านะคะ มันจะมี มันจะไม่บิดไม่เบี้ยว แล้วก็ ช่องรูตรงกลางเนี่ย เราจะมองเห็นง่ายด้วย นะ เอาเป็นว่าถนัดแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำเม็ดดุมโดยการถัก X ให้รอบนี้ค่ะ ถัก X ให้รอบเลยนะคะ หรือพี่น้องจะไป ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าไม่ใช้เม็ดดุมนะคะ ก็ถ้าเห็นว่าวิธีการถักดอกไม้ของคุณฝนมีประโยชน์ พี่น้องก็หยิบเอาไปใช้ได้เลยนะคะ จะดัดแปลงแต่งเติมยังไงก็ได้ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ เอาที่ใจเราชอบเนาะ แค่นำวิธีการไปใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้หลบนิดนึงมัน เดี๋ยวนะ เราใส่ให้เต็มเลยนะคะ ถัก X ลงให้เต็มเม็ดดุมจนกว่าช่องตรงกลางเนี่ยจะหายไป ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหงายขึ้นมาดูนะ ว่า เม็ดดุมของเราเนี่ยสวยไหมเท่ากันหรือยัง นะ ทุกด้านนี้จะต้องเท่ากันนะคะ กลมสวยแล้วเราพอแล้วนะคะ พอเราพอแล้วเราให้จิ้มในช่องถัดมานี่ค่ะ แล้วซีติดกัน ถักโซ่3ค่ะ 1 2 3แล้วทีนี้เราก็จะหงายขึ้นมาค่ะ นะ แล้วก็ ให้เราจิ้ม X ค่ะ โดยที่ใช้โซ่เนี่ยจิ้มลงไป วัดนะ จากเนี่ยปลายโซ่อยู่ตรงไหนแล้วก็จิ้มลงไป โดยที่เราจะแบ่งเม็ดดุมเนี้ย ให้ได้ ช่วงโซ่ทั้งหมด5ห่วงนะคะ ห่วงโซ่เนี้ย ในรอบเม็ดดุมนี้นะคะ 1 2 3เราก็กะเอาก็ได้ค่ะ กะยังไงทำกันยังไงก็ได้ให้มันได้5ห่วง 2แล้ว 3 3อันนี้ พอดีเลย 1 2 3 4ห่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้ายก็จะมาลงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สีติดกัน ดึงทีนึง แล้วก็มา จิ้มสีในช่องถัดมานี้นะคะเอาเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องดึง ให้เรา ย้ายห่วงมาเลยค่ะ ย้ายห่วงมานี่เลย ซีติดมาขึ้นมา เราจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมด5ห่วง ต่อไปเราก็ถักโซ่ขึ้นไป7โซ่ 1 2 3 4 5 6 7เราจะทำกลีบเล็กก่อนนะคะ ทำกลีบนี้ค่ะกลีบเล็กกลีบนี้ พันหัวเข็มนะคะ เว้นไว้1 2ให้จิ้มช่องที่3ให้โซ่ที่3นะคะ ดึงทีเลยดึงรวบเป็นตัวที1 2ดึงรวบเลยนะคะ พันหัวเข็มแต่เราดึงรวบ มันจะได้ทั้งหมด4ครั้งแล้วก็ตรงนี้ครั้งสุดท้ายโซ่สุดท้ายก็เป็น x นะแล้วจิ้มไปในโซ่3ค่ะ ดึงลอดห่วงมาค่ะ C ติดกัน แล้วก็ดึงโซ่มา แล้วก็พลิกกลับค่ะ หลักแรกก็ x แล้วพันหัวเข็ม ดึงรวบ อันนี้เราจะใช้ตัว T ทั้งหมดนะคะ ใช้ตัว T กับตัว x นะ แล้วโซ่2ค่ะ พลิกงานกลับนะคะพลิกมา พันหัวเข็มมาจิ้มเราจะจิ้มแค่เฉพาะเส้นด้านหลังนะคะเส้นด้านล่าง นะเส้นด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะด้านหลังเนี่ย จิ้มแล้วดึงรวบไป จิ้มเฉพาะเส้นด้านหลัง ตรงนี้ก็เป็นตัว x แล้วก็จิ้มลงไปในโซ่ดึงลอดห่วงมา แล้วดึงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พลิกกลับ เราจะทำแบบนี้ทุกกลีบเลยนะคะ สุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายแล้วเราจะปิดกลีบแล้วนะปิดงานแล้วโซ่1แล้วให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มเส้นด้านหลังเหมือนเดิมนะคะเส้นด้านล่างแล้วก็ดึง C ย้ายห่วงไปค่ะ C 3 4 5มันจะครบ5ห่วงนะคะ แล้วเราก็ C ลงในนี้อีกค่ะ C นี่เราได้1กลีบแล้วนะคะทุกคน หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราจะไปต่อกลีบที่2กลีบที่2ก็ให้เราเลื่อนห่วงมา C C ในห่วงถัดมานี้นะคะ C ค่ะ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ทำเหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็มเว้นไว้2โซ่ ลงโซ่ที่3ดึงรวบ แล้วก็จิ้ม X C ติดกันในโซ่3นี้ ดึงอีกครั้งหนึ่งพลิกกลับ อันแรกก็เป็น X แล้วก็ T ทั้งหมด4ครั้งนะคะ โซ่2พลิกงานกลับมา เราจิ้มแต่เส้นด้านหลังนะคะ แล้วก็ X C ค่ะ ดึงล็อกไว้พลิกกลับ X เหมือนเดิม แล้วก็ T นี่ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแต่ดึงรวบทีเดียวเลยนะคะ สุดท้ายโซ่หนึ่ง แล้วจิ้ม พลิกกลับ ดึง C ค่ะ ดึงลอดห่วงมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ C ติดกัน เลื่อนห่วงมาเป็น C แล้วโซ่7 4 5 6 7 แล้วก็ถักต่อไปนะคะให้ครบเลย ตอนนี้เราถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบงานด้วยกันนะ แล้วเราก็จะขึ้นแถวต่อไป ขึ้นกลีบ ชั้นที่2นะคะกลีบใหญ่ อันนี้เราปิดงานแล้วนะคะ ปิดกลีบ 1 4สุดท้าย เราสีติดกันแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ ให้เราถักโซ่2 1 2แล้วเราก็จิ้มตรงนี้ค่ะด้านหลัง จิ้มตรงในกลีบนะคะ งัดขึ้นมา X ต่อด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5กลีบถัดมานะคะจิ้มตรงกลางกลีบนี้ จิ้มให้เข็มโผล่มาแล้วก็งัดนะคะไม่ติดเม็ดดุมนะ แล้ว X โซ่5 4 5ทำเหมือนกันค่ะจิ้ม นะจิ้มตรงกึ่งกลางกลีบเลยนะคะแล้วก็งัดขึ้นมา X เราไม่จิ้มตรงเม็ดดุมนะคะจิ้มเฉพาะที่กลีบมองด้านนี้ จิ้มโผล่ไป 4 5จิ้ม เราจะดูนะ งัดขึ้นไป 1 2 3 4 5นี่กลีบสุดท้ายกลีบสุดท้ายให้เราลงตรงนี้ค่ะ 4ติดกันตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนห่วงมา 4ในห่วงโซ่นี้ ถักโซ่ขึ้นไป12โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอได้12แล้วพันหัวเข็มให้เว้นไว้3โซ่นะคะจิ้มลงโซ่ที่4คอ1คอนะคะ ถักลงไปเลยค่ะ ถักลงไปให้เหลือ2ช่องสุดท้ายนะคะ พอเหลือ2ช่องสุดท้าย2ช่องโซ่สุดท้ายนี้ก็พันหัวเข็มนะคะตัวแรกนี้ให้เป็น T ค่ะ T แล้วก็ X แล้วก็ C ในห่วงโซ่นี้นะคะ C ติดกันแบบนี้ ดึงล็อกไว้ พลิกกลับค่ะ X ในช่องโซ่แรกนี้ X แล้วก็ T นอกนั้นก็จะเป็นตัว F ทั้งหมด ถักไปตลอดแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็จิ้มอีกอันหนึ่งนะ ต่อด้วยโซ่3พลิกกลับค่ะ ให้ลงช่องถัดมา ตรงช่องโซ่นี้ลงโซ่ไม่ต้องลงนะคะลงช่องถัดมาเลย โดยที่เราจะจิ้มเส้นด้านหลังนะคะด้านล่างเนี้ย จิ้มเส้นเดียว ถักลงไป สองหลักสุดท้ายก็จะเป็น ถักตัว T และตัว X นะ อันนี้เหลือสองช่องสุดท้ายก็ T เดี๋ยว ตรงนี้ T แล้วก็ X C ติดกันค่ะ C ในช่องโซ่ ดึงล็อกอีกทีหนึ่งล็อกใหม่แล้วก็พลิกคว่ำมา X เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3ทั้งหมดใช้ทั้งหมด5แถวนะคะอันนี้แถวที่4แล้ว นี่นะคะ แล้วก็โซ่3พลิกงานกลับ ถัก F ลงไปค่ะ เหมือนเดิม สองช่องสุดท้ายเราก็ใส่ตัว T และ X นี่เราได้1กลีบแล้วนะคะ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราถักกลีบต่อไปนะ กลีบต่อไปเราก็เลื่อนห่วงมาค่ะ C ในช่องห่วงถัดมา ในช่องห่วงโซ่ถัดมานะคะ C ติดกันแบบนี้ โอ้โทษที ล็อกไหมก่อนนะ ล็อกก่อน แล้วก็มาเลื่อนห่วงมา C ติดกัน แล้วขึ้นโซ่12 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่นะคะ พันหัวเข็ม เว้นไว้3โซ่ ลงโซ่ที่4นะคะ ถักเป็นตัว F ลงไป ทำเหมือนกันกับกลีบแรกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น2ช่องสุดท้าย ก็เป็น X เป็น T เป็น T ก่อน ตัว T แล้วก็ X แล้วก็ C ติดกันแล้วล็อกใหม่อีกทีนึง พลิกกลับ X T เราถักแบบนี้ไปทุกกลีบเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันกลีบสุดท้ายที่จะปิดงานค่ะ
อะไรมากมายทั้งโซลาร์เซลล์
พี่น้องคะ ตอนนี้เราถักมาถึง
ทั้งกระเบื้อง
กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ
พื้นทั่วไปไปหมดเลยนะ
ทุกกลีบเรา
เยอะเกินไป
ถักเหมือนกันหมดเลยนะ
บริจาคผมว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมาจบงานด้วยกัน
แค่ เรือนเนี่ยมันก็ เป็นก้อนใหญ่พอไอ้นั่นเนี่ยเป็นปลีกย่อย
นี่กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ
มันดูน่าเกลียดผมว่า มหาเถรสมาคมหรือสำนักพุทธเนี่ยต้องไปควบคุม นะครับ
ระเบียบกับกองอีก
แล้วก็
เราใช้ทั้งหมด 5แถวนะ
ไป กำกับดูแล
ถักไปกลับไปกลับเนี่ย ทั้งหมด5แถว
พระนะครับ เราไม่ได้ขู่ แต่เราเสนอ
แล้วก็โซ่3
แล้วใครมาเกี่ยวข้องเยอะ
พลิกงานกลับ
แม้กระทั่งช่วงนี้ก็ยังมี หนังสือมีข้อมูลส่งมาให้เราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะโยนให้ทุกหน่วย นิเทศกองปราบเนี่ยศักยภาพเราสูงครับก็มาชื่นชมท่านผู้กำกับครับท่านทำเรื่องนี้มาด้วย อันเป็นความลับ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเลยนี้เราก็จะมา
ทำทั้งเรื่อง เขา แล้วก็ทำทั้งเรื่อง
เก็บริม
เอา ตำรวจไปสืบสวน
นะคะ
เจาะข้อมูล มาเรื่อยๆครับ เรื่องที่เราอยากรู้ตอนนี้คือเรื่องความสัมพันธ์ กับระหว่างพระ ครับคือตำรวจครับท่านผู้กำกับท่านอยากจะรู้ว่าทำไม มีการโอนเงินเยอะมากมายขนาดนี้จากพระ
แถวที่ 4
ไปให้ผู้หญิง มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มากกว่านั้นไหมหรือมันเป็นเรื่องของการพนันทุจริต
โอเค
อะไรพวกนี้ ก็เลยส่งตำรวจไปสะกดรอยติดตาม
ผิด เอาใหม่นะคะ
วัดหลวงพ่อ เนี่ยตลอดก็ยังไม่พบว่าไปมาหาสู่กันครับผม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดกันต่อแต่เชื่อไหมครับนี่ขอโทษพี่เต๋าขอโทษน้องนีขอโทษพี่ผู้กำกับนะ เมื่อกี้ว่าพี่เต๋าพูดว่าต้องยกความชอบให้เพราะพี่แบบมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้ตลอดถูกไหมฮะแต่ท่านผู้กำกับ อยู่กับวัดมากจนหน้าจะเป็นพระแล้วนะครับตอนนี้ คือท่านนั่งเนี่ย คือถ้าตอนเนี้ยเอาถ้าเอาจีวรมาใส่นี่ผมกราบเลยนะเนี่ย
1 2 3ถัก
หน้าผู้กำกับนี่เป็นพระแล้วนะ ดูเป็นพระเลยเนี่ย
นี่
กลับลงไปนะคะ
คือ ตำรวจทำงานนะหน้าตาจะ
แถวสุดท้ายแล้วนี้
ไม่หล่อ
กลีบสุดท้ายด้วย
แต่หน้าแบบ
แต่หน้าตาน่าศรัทธาครับแต่จริงๆใส่จีวรปุ๊บผมกราบเลย
เดี๋ยวจะผ่องขึ้นแล้วนะ
เอาพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ C แล้วก็ล็อกไว้ เลื่อนห่วงมานะคะ C ตรงนี้ค่ะ C ครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บริมนะคะ เราก็จะจิ้ม C ขึ้นไป หนึ่งครั้ง สอง เอาหลุด เอาใหม่
อะไรด้วย
หนึ่งครั้งแล้วนะคะ
นอกเหนือจากบรูโน่เฟร์นันเดส
สองครั้ง
ก็แน่นอนครับแรชฟอร์ดแอนโทนี
สามครั้งแล้วโซ่หนึ่ง
ใครยืมมา
แล้วก็จิ้ม
แน่ๆนะครับ
สี่ดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ
ฟอร์มไม่ดี
ขั้นด้วยโซ่หนึ่งจิ้ม
นะครับแล้วก็มีอายุนะครับแล้วก็พวกอะคาเดมี่ก็ไล่
ไปแบบนี้นะคะ
มันจะขายทั้งทีมเลยเหรอ เขาพูดว่างั้น
เดี๋ยว
รอยกาเซมิโร่
ไปเรื่อยๆค่ะจิ้ม
ชอโอนาน่า ลินเดเลิฟไออีแวนเอริกเซน
ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง
แต่ว่าในกรณีของการนาโชกับที่เป็น
จิ้ม C ขั้นโซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มต่อไป
ไหวไหม
ลงไปตามช่องของเขานี่แหละค่ะ
เขาวิเคราะห์กันว่าน่าจะไหว
แบบนี้นะ
ไม่น่า
ก็เปิดบอร์ดแล้วอ่ะ ก็ตอนที่เทนอาร์เจนตินาสัมภาษณ์เขาเป็นโค้ชสเปนเขาก็พูดชัดเจนเลยว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเล่นเร็วกว่า20 นาที นะครับวงเล็บ โดยป๊อกธีรพลพูดให้ว่า สายย้อมผมก็หล่อ
จิ้มลงไปตามช่องเลยนะคะ
9 นาทีเองคิดว่า ผมก็ช่วยยิงแต่ว่า ไอ้น้องชายเขาอะโพสต์ ไอจี ข้อมูลผิดนะผมไปเช็คมาแล้ว ที่เขาบอกว่าโอ้พี่ผมช่วยยิงทุกรอบเลย รอบชิง ล่าสุดก็ยิงสอง final ผมไปนั่งเช็คแล้วมั่ว final แรก
นี่นะคะ
จริง
อ๋อ ตรงนี้มันไม่มนเอาใหม่นะ ตรงนี้
โกยิงลูกแรก
มันชิดกันไป
สอง final น่ะไม่ใช่บรูโน่ยิงจุดโทษ
ให้เราลงมานี่เลย
นัดเจอนิวคาสเซิลเนี่ยนัดคาเซมิโร่แรชฟอร์ด
ตรงปลาย ด้านปลายกีบมันจะได้มนๆนิดนึง
เนี่ยเขา น้องมัน
พี่น้องก็จัดดูตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ
น้องอาจจะแบบหงุดหงิด แต่ว่าการ์นาโชก็ปฏิเสธนะครับว่าตัวเขาเองเขาก็งง
ทีนี้เราจะเหลือไว้2ช่องสุดท้าย นี่นะคะ 1 2เนี่ยเราเว้นไว้นะ เว้นไว้แล้วไล่เราข้ามจิ้มมานี่เลยค่ะ 4ติดกันตรงนี้ นี่นะคะ สูงไปเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาเว้นไว้1ช่องดีกว่า 2ช่องมันแหละนี่ไป มันไม่กระชับ นะ 4ติดกันอย่างนี้ แล้วก็ขั้นโซ่1แล้วก็เก็บริมไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปจนให้ครบ5กลีบนะ แต่ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบให้เก็บ จะเก็บริมก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถัก โซ่ ดึงลอดผ่าน แล้วก็โซ่1แล้วก็จิ้ม ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบ5กลีบนะ นี่คือวิธีการ แต่ตรงนี้เว้นไว้ช่องเดียวเนาะ 2ช่องแล้วมันจะ แลไม่ค่อยกระชับไม่สวย นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วเก็บริมเสร็จแล้วงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะ วันนี้สุขกับงานที่เรารักที่เราทำนะคะ สวัสดีค่ะ